ก็สวัสดียามค่ำคืนนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็ M A D Money All Day มารายงานสถานการณ์พอร์ตเหรียญ SafeMoon และ Safe Mars ของแอดมินนะครับ ตอนนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาที นะครับ วันที่ สิบเก้า เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนี้ SafeMoon นะครับ โดดมาที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ และ Safe Mars ตอนนี้แซงหน้าไปแล้วครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ขึ้นเครื่องนะครับ ก็ให้รีบเลยนะครับ สามารถดูคลิปวิธีการ swap เหรียญเพื่อที่จะถือเหรียญ SafeMoon Safe Mars ได้นะครับ ส่วนวิธีการที่จะ swap เหรียญ Safe Mars นะครับ เดี๋ยวแอดจะแนบลิงก์ให้ในใต้คลิปนี้นะครับ สามารถนำลิงก์ไปวางที่ Pancake Swap เพื่อที่จะ search หาเหรียญ Safe Mars นะครับ สำหรับใครที่ search หาเหรียญ Safe Mars ไม่เจอนะครับ ต้องนำลิงก์นี้ไปวางในลิงก์ Pancake Swap นะ แล้วก็จะเจอนะครับ ได้ข่าวมาว่าเหรียญ Safe Mars นะครับ audit ผ่านเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทำให้ราคาเนี่ยพุ่งทะยานขึ้นเหยียบ หนึ่งร้อยสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้นะครับ ทำให้แซงหน้า SafeMoon ไปแล้วนะฮะ ก็ลองกระจายความเสี่ยงดูครับท่านนะฮะ ให้ลองกระจายอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ SafeMoon ครึ่งหนึ่ง Safe Mars ครึ่งหนึ่งนะฮะ ประมาณนี้นะ ลองกระจายดูนะครับนะ ให้มันเป็นกำไรถัวๆกันไปนะครับ แล้วก็ลงทุนอย่างมีสตินะครับ ขอให้ทุกท่านลงทุนอย่างมีสติ เอาเงินที่เราคิดว่ามันจะสูญเสียไปแล้วเราไม่เสียดาย นะครับ หรือเสียดายก็เสียดายเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เป็นเงินที่ไม่เดือดร้อนเรานะฮะ นำมาลงทุนกับเหรียญใหม่สองเหรียญนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่ วันต่อไปนะครับ จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่าน แล้วพบกันใหม่ M A D Money All Day ทุกท่านนะครับ